โอเค 111 อัลสตอม ก็เข้าราง2นะครับ ก็เดาไม่ยากนะครับ รอตามหลังด่วนพิเศษที่7นะครับ ตอนนี้เนี่ย111กับ7เนี่ย ล่าช้าเวลาใกล้กันนะครับประมาณ20กว่า นะครับ โอเคก็ถือว่านานๆทีจะรอตามหลังขบวน7ที่ชุมแสงนะครับเพราะว่ามันหายากมาก นะครับนะอัลสตอม หมายเลข4404นะครับ4404
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มาจาก
โอเค
โปรด
วันนี้เข้าราง2นะฮะรอตามหลังด่วนพิเศษที่7อ๋อ
ขบวนรถเที่ยวที่ 2
มีชาวต่างชาติมาด้วยนะฮะ
ที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวที่ขบวนที่111ปลายทางสถานีเด่นชัย มีผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระ
เด่นชัยก็อยู่จังหวัดแพร่นะครับ
ที่นั่งตามคันที่ได้ที่ผู้รักษาการตัวโดยสารเพื่อเป็นที่
อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่
ท่านผู้โดยสารที่
ถ้าผิดยังไงก็ขออภัยนะครับ
ตามหลังขบวน 111โปรดนำสิ่งของสัมภาระ
โอเค
ที่ประจำที่นั่งส่วน
รถก็รอตามหลังด่วนพิเศษที่7นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย
ขบวนรถที่วิ่งรอตามหลังขบวนรถด่วนพิเศษเที่ยว
นะครับ น่าจะออกจากคลองปรากฏมาแล้วเพราะว่า3ขบวนนี้เนี่ยไปเจอกันที่คลองปรากฏนะครับแต่111เนี่ยออกนำหน้าขบวน7มาก่อนนะครับก็เลยทำให้111นะครับต้องมารอตามหลังที่ชุมแสงนะครับ ถามว่าตามหลังที่คลองปรากฏได้ไหมได้นะครับนะ แต่เหมือนน่าจะมีการสื่อสารกันว่าอ่ะโอเค นายมาก่อนนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราไปถ่ายถึงตอนที่ด่วนพิเศษที่7กำลังมานะครับ โอเคมาแล้วด่วนพิเศษที่7ตอนนี้ช้าอยู่ที่42นาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะล่าช้าทั้งหมดกี่นาทีกันแน่ ช้า 42 นาทีนะครับสำหรับด่วนพิเศษที่7
ขบวนรถเร็วเที่ยวที่ขบวนที่111ปลายทางสถานีเด่นชัยเมื่อออกจากสถานีชุมแสงขบวน
ออกได้ครับ
ออกส่ง
ก็
ที่สถานี
ด่วนพิเศษที่7ก็ล่าช้า
และรอส่ง
42 นาที
ที่สถานีต่อไป
นะครับ
สถานีชุมแสงมีขบวน
ส่วน111ก็น่าจะประมาณ
สำหรับ
41 นาทีนะครับเดี๋ยวไปเช็คในระบบอีกทีหนึ่ง นะครับระบบ TTS นะครับ ระบบนี้จะชัวร์กว่าอีกระบบหนึ่งนะฮะที่มันจะเป็นแบบว่าพอเราเข้าไปใช่ไหมมันจะเป็นแบบกรุงเทพอภิวัฒน์กรุงเทพอภิวัฒน์อย่างเงี้ยนะครับนะ แต่ระบบ TTS เนี่ยมันชัดมาก นะครับนะ ผมเลยเลือกจากตอนแรกผมใช้นั้นนะมาใช้ระบบ TTS แทน นะครับนะ เพราะว่ามันเห็นได้ทุกขบวนไงท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นสายเหนือสายอีสานสายใต้สายตะวันออกสายน้ำตกเห็นได้หมดเลยนะครับ หืมกลิ่นหอมมากเลย ใครผัดเลยวะเนี่ยบชส288เจอกันอีกแล้ว